สวัสดีค่ะ พี่นงกระชากวัย channel นะคะ วันนี้พี่นงมีสิ่งดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ยิ่งยุคโควิดอย่างนี้นะคะ เหมาะมากเลยค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะคนมันเครียดกันนะคะ เครียดกันเยอะมาก พี่นงเชื่อว่าหลายๆคนเครียดมากนะคะ แต่อย่าเครียดมากนะคะ เดี๋ยวจะเหมือนพี่นงนะคะ พี่นงเครียดจนลงกระเพาะเลยค่ะ แล้วก็เป็นกรดไหลย้อนนะคะ มันทรมานมากเลยนะคะ ก็เลยมีอยู่วันหนึ่ง พี่นงก็เลยไปเปิดโทรศัพท์ดู ก็ไปเจอคุณรุ่งสุริยานะคะ ถ่ายคู่กับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือนี่ค่ะ spimor นะคะ นี่ค่ะ spimor นี่เขาผลิตมาจากสาหร่ายสไปรูลิน่ากับมะรุมนะคะ เขาให้ทานพี่นงทานมาละ อาทิตย์หนึ่งค่ะ ทานวันละ1มื้อหลังอาหารนะคะ รู้สึกโอเคดีมากค่ะ มันดีต่อสุขภาพพี่นง อาการที่ว่าเป็นกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนมันทุเลาเบาบางลงมากเลยค่ะ แล้วก็ ทำให้พี่นงหลับลึก หลับลึกแล้วก็เลยหายเครียดนะคะ แล้วก็ระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายดีมากเลยค่ะ มันทำให้แบบเวลาเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยมันสดชื่น มันทำให้พี่นงสดชื่นทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ผิวพรรณที่พี่นงเคยแห้งหยาบกร้าน แล้วก็ใบหน้าที่หมองคล้ำ มันก็รู้สึกสดใสขึ้นมานะคะ สิ่งดีๆแบบนี้นะคะ พี่นงอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะคะอ้อและได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มันทำให้ คอเลสเตอรอลในเลือดของเราสมดุลด้วยนะคะ เพื่อนๆที่มีอาการเหมือนพี่นง นะคะ ลองไปหามาทานดูนะคะ พี่นงไม่อยากให้ใครเครียดค่ะ ความเครียดเป็นบ่อกเกิดแห่งโรคภัยนะคะ หวังว่าทุกๆคนจะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คลิปนี้พี่นงฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้าพี่นงจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ